รถคันนี้นะครับสีเมทัลลิกค่าตัวน้องเขานะครับอยู่ที่ 931,000 บาทนะ แคมเปญขายดีนะครับรถคันนี้นะครับลูกค้าออกรถ 25% หักส่วนลดแล้วนะครับรับรถอยู่ที่ 181,900 กว่าบาทนะครับ ผ่อนเดือนละ 8,800 กว่าบาทเท่านั้น ในส่วนของแอร์นะครับเป็นแบบมาตรฐานอยู่นะครับ จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 จังหวะนะครับนี่ มีโหมดการใช้งาน 2 โหมดนะครับ Eco Mode แล้วก็ Power Mode นะครับรถคันนี้นะครับมาในเครื่องยนต์ขนาด 2.4 ลิตร Double Overhead Camshaft แถวเรียง 4 สูบ 16 วาล์ว VN Turbo และ Intercooler นะครับ เป็นเทอร์โบแบบแปรผันนะครับสวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกท่านท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคน พบกับผมบ่าวธงเมืองศรี Auto Car ที่โตโยต้าดีลักซ์อุบลราชธานีนะครับฝั่งทางวารินชำราบนะ วันนี้นะครับบ่าวธงเมืองศรีนะครับมีรถรุ่นขายดีแล้วก็โปรโมชั่นแรงนะครับมานำเสนอ ท่านไหนนะครับมีแผนอยากจะออกรถไปใช้งานนะครับคลิปวิดีโอนี้ห้ามพลาดโดยเด็ดขาด เอาเป็นว่าเราไปดูตัวรถพร้อมกัน ไป รถที่อยู่ด้านหน้าท่านผู้ชมในตอนนี้นะครับก็คือ Toyota Hilux Revo Double Cab นะครับ 2.4 ในรุ่นมิดเกียร์ธรรมดา 6 จังหวะนะครับ รถคันนี้นะครับสีเมทัลลิกค่าตัวน้องเขานะครับอยู่ที่ 931,000 บาทนะ แคมเปญขายดีนะครับรถคันนี้นะครับลูกค้าออกรถ 25% หักส่วนลดแล้วนะครับรับรถอยู่ที่ 181,900 กว่าบาทนะครับ ผ่อนเดือนละ 8,800 กว่าบาทเท่านั้นถือว่าถูกมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม เป็นแคมเปญพิเศษนะครับ ได้อะไรบ้างเนาะไปดูตัวรถพร้อมกันนะครับท่านผู้ชมนี่ เป็นกระจังหน้าหน้าใหม่นะครับนี่ เป็นหน้า Rocco ถ้าเป็นตัวเก่านะครับ MY 2023 มันจะเป็นหน้าเบเบนะหน้า Rocco นะครับก็ถือว่าหล่อมาก เป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ตรงแข็งหน้านะครับตัวนี้เป็นสีเทาเมทัลลิกนะครับถูกติดตั้งมาจากโรงงาน โลโก้โตโยต้านะครับอยู่ตรงกลางก็มีคิ้วโครเมียมนะ ด้านในนะครับเรามองเข้าไปก็จะมีอินเตอร์คูลเลอร์ท่านผู้ชม สวยงามจริงๆนะครับ รุ่นนี้นะครับก็จะได้ไฟหน้าแบบ bi-beam LED นะครับไฟสูงไฟต่ำนะครับในหลอดนี้เปิดปิดอัตโนมัติด้วย ไฟ daytime นะครับ running light แบบ LED เช่นเดียวกันไฟเลี้ยวตัวนี้นะครับ สวยงามมากนะครับท่านผู้ชมเป็นแบบ LED เช่นเดียวกันนี่ เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ เบาไฟตัดหมอกนะครับตรงนี้เนาะเป็นสีเทาเมทัลลิกนะครับ แล้วก็ปุ่มเซ็นเซอร์นะครับถือว่าเนียบมาก ไฟตัดหมอกแบบ LED คิ้วซุ้มล้อนะครับ เป็นสีเทาเข้มตัดด้วยเทาเมทัลลิกนะ นี่ ดูสปอร์ตมากนะครับ ตัวนี้ ในส่วนของรุ่นนี้นะครับ ก็จะมาในล้ออัลลอยนะครับ ขนาด 18 นิ้ว ยางมิชลินนะครับ ขนาดยางนะครับอยู่ที่ 265/60 R18 นะครับ นี่ล้อหน้านะครับเป็นดิสเบรกคาลิเปอร์แบบลูกสูบคู่ ในส่วนระบบกันสั่นสะเทือนนะครับ ด้านหน้าเป็นปีกนกคู่ คอยสปริงและเหล็กกันโคลงนะครับ นี่ด้านในนะครับเป็นแบบนี้ นี่ ตรงหูกระจกนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครเมียมด้านบน ไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับ ไม้ปัดน้ำฝนนะครับ เป็นแบบหน่วงเวลาสามารถปรับตั้งได้นะครับ ด้านบนนะครับก็จะมีเสาวิทยุนะครับ สามารถพับได้เนาะ แล้วก็คิ้วกันสาดนะครับ ตัวนี้เป็นของประดับยนต์ เสา A เสา B นะครับ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถ มือจับประตูนะครับ เป็นโครเมียม นี่ ในส่วนบันไดข้างนะครับ สีดำถูกติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ ไม่ได้เพิ่มเติมนะ ก็คือติดตั้งมาจากโรงงานเลย ในส่วนของล้อหลังนะครับ ก็ขนาด 18 นิ้วเช่นเดียวกัน ยางมิชลินเป็นดัมเบรกนะครับ นี่คันซีนะครับ ตัวนี้จะมีลูกยางรองเนาะ นี่แล้วก็บังโคลนล้อนะครับ ตรงนี้ คิ้วซุ้มล้อนี่ถือว่าสปอร์ตเลยนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของโตโยต้าก็ว่าได้นะครับ ถ้าเป็นตัวเก่านะครับ บางรุ่นจะไม่ได้คิ้วซุ้มล้อแบบนี้PRERUNNER คือตัวสูงเนาะ กันชนท้ายแบบ2 สเต็ปนะครับ ถูกติดตั้งมาจากโรงงาน ด้านล่างก็เป็นสีเทาเมทัลลิก แล้วก็ปุ่มเซ็นเซอร์นะครับ ไฟท้ายไฟเบรกตัวนี้เนาะ เป็นแบบ LED Light Guiding นะครับ คมชัดมาก มองเห็นได้ชัดเจนนะครับ นี่ กล้องมองหลังนะครับ มีมาให้ในรุ่น Mid แต่ถ้าเป็นรุ่น NT นะครับ จะยังไม่ได้กล้องนะ แล้วก็ไฟเบรกตรงที่3นะครับ เป็นแบบ LED อยู่ฝาท้ายนะ ไม่ได้อยู่ด้านบนนะครับ เหมาะเลยนะครับในการติด sport bar styling bar เนาะ นี่ ฝั่งด้านนี้นะครับ ก็จะมีคำว่า Hilux แล้วก็ Revo นะครับท่านผู้ชม นี่ มาดูรอบคันกันนะครับ รุ่น Mid เนาะ ขายดีมากนะครับ รุ่นนี้ ทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดาเลย ถ้าเป็นเกียร์ออโต้นะครับจะเป็นคันนี้เนาะ มันก็เหมือนกันนะครับ มันต่างกันที่เกียร์นะครับ คันนี้นะครับก็เป็นเกียร์ออโต้รอตกแต่งนะครับ นี่ เดี๋ยวเรานะครับไปดูในส่วนของภายในกัน เป็นแบบไหนนะครับท่านผู้ชม นี่ ตรงแผงประตูนะครับ จะเป็นหนังดำแบบนี้ แล้วก็ได้สีเทาด้านบนเป็นโครเมียม กระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับท่านผู้ชม เป็นแบบนี้ปุ่มของเขาเนาะ ตัวนี้เป็นโครเมียมนะครับ นี่ ช่องวางแก้วน้ำนะครับ มีมาให้เนาะ เครื่องยนต์ Euro 5นะครับ ก็จะมีตัวเผาเขม่านะครับ ตรงนี้ ถ้าเกิดว่าสัญลักษณ์มันโชว์นะครับ เราก็จอดรถเนาะข้างถนนนะครับ แล้วก็กดปุ่มตามขั้นตอนเขาเลยเนาะ ตัวนี้จะเป็น parking sensor นะครับ สามารถปิดเปิดได้ ในส่วนของรุ่น Mid ได้เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้นะครับ ปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่ปรับไฟฟ้า แต่ถ้าเป็นรุ่น NT นะครับ จะเป็นแบบ manual อยู่เนาะ ก็จะมาในพวงมาลัย multifunction แบบนี้นะครับ3ก้านสปอร์ตมาก ปุ่มฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ตัวนี้เนาะ ควบคู่กับหน้าจอ MID นะครับ ตัวนี้เนาะ หน้าจอ MID นะครับ เป็นแบบสะท้อนแสงอยู่ แล้วก็จอกลางนะครับ ขนาดใหญ่เลย ในส่วนของหน้าจอนะครับ ขนาดใหญ่เลย 8 นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto ได้ Bluetooth ได้ แล้วก็ตั้งค่าการใช้งานต่างๆ นะ ในส่วนของแอร์นะครับ เป็นแบบมาตรฐานอยู่นะครับ จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 จังหวะนะครับ นี่ มีโหมดการใช้งาน 2 โหมดนะครับ Eco Mode แล้วก็ Power Mode นะครับ นี่มีมาให้เลยที่วางแก้วน้ำที่วางแขนนะครับ ตัวนี้เนาะ มาดูฝั่งผู้โดยสารตอนหน้ากันหน่อยนะครับท่านผู้ชม นี่เป็นแบบไหนที่วางแก้วน้ำนะครับ เหมือนกันนะครับตัวนี้เนาะ จุดนี้นะครับจะเป็นที่เปิดปิด Airbag นะครับ สามารถปิดเปิดได้นะครับ เผื่อมีเด็กมาเล่นหน้ารถนะ ด้านบนนะครับก็จะมีล็อกเกอร์เนาะนี่ช่องลึกมากนะครับ ใหญ่เลยนะครับ ด้านล่างก็มีล็อกเกอร์เช่นเดียวกันนะครับ นี่ช่องใหญ่เลยนะครับ นี่เก็บเอกสารได้เนาะนี่ ก็ถือว่าได้เยอะนะครับล็อกเกอร์ ในส่วนห้องผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ก็ถือว่ากว้างขวางนะครับ ขึ้นลงได้ง่ายเนาะตัวนี้เนาะนี่ พื้นที่ legroom นะครับ ตรงนี้นั่งแล้วนะครับ ก็ถือว่ายังเหลือเข่าอยู่นะแล้วก็ตะขอนะครับ ตรงนี้มีให้ นี่ เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้นะครับ ท่านผู้ชมไฟฟ้าด้านบนเนาะไฟฟ้าด้วยความร้อนนะครับเส้นแดงๆเนาะพับเบาะก็ดึงเชือกนะครับ นี่ เข็มขัดนิรภัยนะครับ มีมาให้ทุกตำแหน่งหมอนวางศีรษะนะครับ มีมาให้ทุกตำแหน่งตัวนี้ เป็นที่วางแก้วน้ำนะครับ ตัวนี้เนาะสองตำแหน่งนะครับท่านผู้ชม นี่มีราวจับให้ด้วยนะครับ สีครีม ขึ้นลงได้ง่ายนะครับ เพราะว่ามันกว้างขวางมากเนาะมาดูนะครับในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับ ท่านผู้ชม รถคันนี้นะครับ มาในเครื่องยนต์ขนาด 2.4 ลิตร Double Overhead Camshaft แถวเรียง 4 สูบ 16 วาล์ว VN Turbo และ Intercooler นะครับ เป็นเทอร์โบแบบแปรผันนะ ตรงนี้เนาะส่วน Intercooler นะครับ จะอยู่หน้าหม้อน้ำช่วยลดอุณหภูมินะครับ ในห้องเผาไหม้ทำให้เครื่องยนต์นะครับ มีประสิทธิภาพในการทำงาน ให้แรงม้าสูงสุดนะครับ ม้า 150 ตัวที่ 3,400 รอบต่อนาที และให้แรงบิดสูงสุดนะครับ 400 นิวตันเมตรที่ 1,600 รอบลากยาวแบบ flat torque นะครับ ถึง 2,000 รอบต่อนาทีนะครับ นี่ ระบบการฉีดจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ เป็นแบบ IR ฉีดน้ำมันเป็นฝอยละอองนะครับทำให้รถประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ จะอยู่ฝั่งนี้เนาะใครอยากรู้ว่ารถเรานะครับ ใช้แบตเตอรี่กี่แอมป์นะครับ ให้เอาจำนวนซีซีรถหารด้วย 30 นะครับ นี่ เติมไม่ปัดน้ำฝนนะครับ ตรงนี้เนาะระดับน้ำหม้อน้ำนะครับ ก็จะมี low กับ full นะครับ ดูได้จากจุดนี้นะ กรองอากาศนะครับ ตัวนี้ปั๊ม ABS ระดับน้ำของน้ำมันเบรกนะครับ ตัวนี้เนาะก็จะมี min กับ max บอกเช่นเดียวกันสามารถเช็คได้เบื้องต้นนะครับ ด้านบนนะครับ ก็จะมีฉนวนกันความร้อนและก็ลูกยางกันกระแทกนะครับ ในการปิดฝากระโปรงนะ การจัดวางตำแหน่งเครื่องนะครับ ก็ถือว่ามันอยู่ตรงกลางพอดีเนาะมันก็สวยงาม ท่านผู้ชมท่านไหนนะครับ อยากจะปรึกษาปัญหาเครดิตนะครับ การออกรถว่ามันออกยากไหมนะครับ มาคุยกันก่อนได้นะครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชม ก็สามารถติดต่อบ่าวธงเมืองศรีมาได้นะครับ ตามช่องทางใต้ลิงก์นี้ ผมยินดีรับใช้บริการ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้นะครับบ่าวธงเมืองศรีก็ขอกล่าวคำว่า ขอบพระคุณครับ